กระดูกอ่อนหลังใบหูใช้ได้น้อยไม่สามารถเอามาแก้ปัญหาได้ทั้งหมด ก็กระดูกอ่อนหลังใบหูมันเป็นกระดูกเป็นแผ่นบางๆนะครับส่วนใหญ่เราก็เอามาใช้ได้ในปริมาณจำกัดส่วนใหญ่ก็เอามาลองปลายบ้างนะครับหรือเอามาเป็นตัวตัดทำให้ปลายสูงขึ้นใช้ในกรณีที่แก้ไขเล็กน้อยไม่เยอะนะครับส่วนซี่โครงเนี่ยเราเอามาเป็นชิ้นใหญ่ๆได้ฉะนั้นมันก็สามารถเอามาตัดแต่งได้หลายแบบนะครับเอามาทำเป็นสันนะฮะก็ได้เรียกว่าเยอะแก้ไขได้เยอะนั้นกรณีที่เราใช้ซี่โครงเนี่ยก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องแก้ไขเยอะคนไข้อยากได้ปลายหรือสันที่สูงนะฮะที่ต้องใช้กระดูกอ่อนเอามาทำเยอะจะใช้ซี่โครงครับซึ่งหลังหูจะใช้ได้น้อยไม่สามารถเอามาแก้ปัญหาได้ทั้งหมดครับฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามหรือคอมเมนต์อะไรถามมาได้เลยนะครับแล้วผมจะมาตอบครับสวัสดีครับ